รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอ ให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมารับชมกับบรรยากาศของงานประเพณีที่สวยงามนะครับ นั่นก็คืองานประเพณียกธงฤกษ์สงกรานต์ครับในพื้นที่ของตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับ และตอนนี้ที่เรายืนอยู่นะครับ นั่นก็คือวัดหนองสโหนนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่การจัดงาน และก็มีคนเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามาที่นี่ไม่ขาดสายเลยนะครับ วันนี้เราจะได้ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของงานประเพณียกธงเลิกสงกรานต์ครับ ว่าเขามีการสืบสานกันมาตั้งแต่ในช่วงไหน และตอนนี้เขาต่อยอดและก็ร่วมการขับเคลื่อนงานประเพณีนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยนัดคุณลุงท่านหนึ่งไว้นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ชื่อว่าลุงชัยนั่นเอง อยู่ด้านบนนู้นครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปพบกับลุงชัยกันด้านบนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทราบถึงที่มาที่ไปการไปพบกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่วัดหนองสโหนนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดสำคัญในพื้นที่ตรงนี้เลย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่นะครับ และอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้ ผมนัดคุณลุงท่านหนึ่งไว้ครับ แล้วก็อยู่กับเราในตอนนี้ด้วย คุณลุงชัยโปรยทองครับ เป็นป่าชาวบ้านที่นี่ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมลุงชัยผมต้องถามก่อนเลยว่าที่จริงอะผมได้ยินมาว่าบ้านหนองสโหนตรงนี้เนี่ยที่แต่ดั้งแต่เดิมก็ไม่ใช่ชื่อนี้มันเคยเป็นพื้นที่ยังไงมาก่อนครับ
ครับ คือ เป็น หมู่8ตำบลเนินปอ
ครับผม
พอต่อมาก็ แยกจากเนินปอ
อืม
มาเป็น ตำบล
อ่าฮะ
มีตำบลตั้งครั้งแรกก็มี9หมู่บ้าน
ครับผม
ปัจจุบันนี้20แล้วครับ
โอ้ปัจจุบันนี้คือด้วยประชากรด้วยที่มาอยู่กันเยอะ
ครับ ครับผมก็มาเพิ่มขึ้นก็20หมู่บ้าน
ครับผม
แล้วก็ วัดหนองสโหนวัดดั้งวัดเดิม
ครับ
ผมมาพ.ศ. 2499
99 คือปกติแล้วเนี่ยคุณลุงชัยเป็นคนพื้นเพที่ไหนถึงมาอยู่ที่นี่ที่ปี 2499
คือผม เดิมนะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผมเมืองช้างเมืองช้าง
สุรินทร์มาก่อน อ๋อเป็นคนสุรินทร์
ครับผม
แล้วก็มายังไงพบรักที่นี่หรือว่ายังไงครับคุณลุงชัยหรือเปล่า
<laughs> ก็ใช่ครับ
ประมาณนั้นก็เลยมาอยู่ที่นี่ในปี 2499
ครับ ครับผม
ก็คือพอมาอยู่ที่นี่แล้วเราเห็นวัดที่นี่เลยหรือเปล่า
เห็นครับ
อ๋อ
วัด อยู่ที่นี่ วัด
อ่าฮะ
หนองสโหนวัดดั้งวัดเดิมผมเห็นเขามาก็ พอผมมาถึงมันก็เห็นแล้วว่าเขาสร้าง
คือเป็นวัดเก่าแก่แสดงว่าเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็มีความสำคัญกับคนที่นี่ด้วย
ครับ ครับผม
อ่าฮะเขาดังจากอะไรวัดนี้ฮะ
คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ดังเนาะเพราะว่ามี
อ่า
อาจารย์องค์หนึ่งคือว่าเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อผมเรียกว่าเป็นอาจารย์ผมนี่แหละผมก็บวชอยู่กับท่าน
ครับ ครับผมอืม
เป็น
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อคำ ท่านก็ได้มาสร้างมาติดต่อเติม
อืม อ๋อมาบูรณะปฏิสังขรณ์ให้มันเกิดเขาเรียกว่าเป็นพระที่พัฒนา
ครับ ครับผม
นะฮะ อืม
แล้วท่านก็ มีลูกศิษย์ลูกหานับถือ
ครับ
แกก็กลายเป็นเกจิอาจารย์ผู้ มีความศรัทธาชาวหนองสโหนมีความศรัทธา
อืม ครับผมเขาชื่อว่าหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อคำ
หลวงพ่อคำครับคุณผู้ชมก็คือ
ยะติยุโตยะติยุโต
อ๋อ ครับผมแสดงว่าคนที่นี่ก็จะรู้จักว่าเป็นหลวงปู่คำหลวงพ่อคำต่างๆ
ครับ ครับครับผม
ที่เขาก็ยังสักการะนับถืออยู่ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยท่านได้มรณภาพไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ มรณภาพไป 2518ประมาณนั้น
โอ้นะคุณผู้ชมก็ยังถือว่า เป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆ
ครับผม
พูดถึงในเรื่องของงานประเพณีที่วันนี้เนี่ยผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาติดตามกันแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมด้วย
ครับ
กับงานประเพณียกธงเลิกสงกรานต์
ครับ
มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนครับลุงชัยครับ
ผมก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าผมมาเขาก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ มีอยู่แล้วแสดงว่าย้อนกลับไปเมื่อปี
ครับผม
2499 ที่ลุงชัยมาอยู่ที่นี่
เขาก็มีแล้ว
ก็เจอแล้วแต่ว่ามันคึกคักแบบนี้ไหม
เจอแล้ว ไม่ครับผมมันจะมี
อ๋อมันเป็นยังไงครับลุงชัย
คือประวัติ ใครมีจิตศรัทธาที่จะมายกธงเลิกสงกรานต์ก็ทำธงมา
เออ อ๋อ
ถวายวัดเป็น
คือทำง่ายๆมา
ครับมีเสื่อมีผ้ามีอะไรก็
ครับ
เอาว่ามีเสื่อก็ไว้ทำปูนั่งใช่ไหมใช้ประโยชน์เพราะว่า
อืม ครับ
โบสถ์ศาลาเรามันไม่ค่อยมีเท่าที่
ครับผม
พอมาปัจจุบันนี้มันก็ ต่อมา คนก็มากขึ้น
ครับ
ความเจริญก็มากขึ้นความศรัทธาชาวบ้านก็มากขึ้น
อะฮะ ครับ
มันก็ร่วมจิตร่วมใจเดี๋ยวท่านบ่ายนี้ท่านคงจะเห็นแล้วล่ะ
ครับเดี๋ยวคงจะได้เห็นถึงความสวยงามแสดงว่าที่ลุงชัยได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยแต่ดั้งแต่เดิมก็คือเป็นเหมือนว่าเราอยากจะทำบุญอะไรกับวัด
ครับผม ครับผม
เราก็ทำมา
ครับผม
คล้ายๆกับการที่มาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแบบนี้ถูกต้องไหมฮะง่ายๆแล้วก็มอบให้วัดไปแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นความรักความสามัคคีของคนในท้องที่ชุมชนแล้วถูกต้องไหมลุงชัย
ครับ ครับผมครับผม คือสมัยก่อนผมจะพูดให้ฟังเนาะ
ครับ
เป็นกุศโลบายของคนโบราณ
อา ครับ
พอเราเล่นสงกรานต์ไปบางที มันก็ไม่ได้ทำนาเด็กมันก็ไม่ไปทำงานใช่ไหม
อ๋อ อ๋อเด็กก็ไม่ได้ไปทำงานด้วยไม่ไปทำนาก็อยู่บ้านกันเล่นสงกรานต์เล่นสนุก
ไปเรื่อยๆ
อา
ทีนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
ออกกุศโลบายว่าต้องยกธงเลิกสงกรานต์พอเลิกแล้วก็ไม่ต้องเล่นใช่ไหม
อื ม อ๋อคือต้องทำสัญลักษณ์ด้วยให้ทุกคนได้รู้ไปพร้อมๆกันว่าพอแล้วนะเลิกแล้วจบประเพณีนี้แล้วจะได้ไปทำมาหากินกันต่อ
ครับ <chuckles> ครับ ครับผม
อ๋อเป็นแบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกิมมิคของงานประเพณีนี้ที่เราจะได้พบเจอเลยก็คือหนึ่งเลยแต่ละหมู่บ้าน
ครับผม
เขาก็จะมีการประดิษฐ์ประดอยถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
อาก็คือในส่วนของงบประมาณหรือทุนเนี่ยทุกคนทำบุญด้วยจิตใจของตัวเองเลย
ครับผม ทำบุญด้วยเองแล้วก็มีผ้าป่าหางธงด้วย
เขาเรียกว่าผ้าป่าหางธง
ครับผมมาให้ถวายวัดเป็นทุนทรัพย์เพื่อจะค่าน้ำค่าไฟค่า
ครับผมก็แสดงว่าเหมือนกองผ้าป่าที่ตั้งขึ้นมาเลย
เดี๋ยวท่านจะได้เห็นอะไรใหญ่ๆอลังการแน่นอน
อานะฮะ ก็จะสวยงามนะคุณผู้ชมเราจะได้เห็นกองผ้าป่าเราจะได้เห็นธงของแต่ละหมู่บ้านด้วยแล้วก็เราจะได้เห็นริ้วขบวนที่สวยงามเพราะว่าปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนเองเขาก็ต้องมีขบวนทุกๆปีอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
อุบไว้ก่อนไหมหรือว่า
<laughs>
ผมจะต้องได้เห็นความสวยงามอย่างแน่นอน
ให้เห็น
ให้เห็นเองเห็นด้วยตาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ลุงชัยพาไปดูสักหมู่บ้านหนึ่งละกันหมู่ 2นะลุงชัยเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
นะฮะว่าเขามีการบริหารจัดการกันยังไงและเขามีการประดิษฐ์ธงออกมาได้สวยงามขนาดไหน
ครับผม
คุณผู้ชมเดี๋ยวตามผมกับลุงชัยไปที่หมู่ที่2กันเลยนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ตามลุงชัยมาเนาะ
ครับผม
ที่หมู่ที่สอง
ครับผม
ทำไมเลือกหมู่นี้มาให้ผมดูอะ
ก็คือว่าประเพณีที่เรา เคยทำมาก่อน
อืม
แล้วเราก็จะมาร่วมกัน เห็นคนข้างหลังผมไหมเขาสามัคคีกันเขามา
ครับผม อ่า
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
ทำธงเพื่อจะไป
อืม
คือในจังหวัดพิจิตร
ครับ
เราก็ เมื่อก่อนเนี่ยคงจะมีมาเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบได้แต่
แต่คือพอคุณลุงเกิดขึ้นมาคือเห็นแล้วไหม
ครับผมมาอยู่ปี 2499
ครับผม
มา
2499
ครับผม
ย้อนกลับไปหลายปีผมยังไม่เกิดเลยนะ
ครับผม
คือมีแล้วเหรอะฮะ
มีแล้วครับผม ผมมาอยู่นี่ประมาณ60 กว่าปีแล้ว
60 กว่าปีอะคุณผู้ชมคิดดูสิคือ
68ประมาณผม
มันก็มีการสืบสานกันมาเรื่อยๆและพื้นที่หมู่ที่2ตรงนี้เขาก็คือเข้มแข็ง
ครับผม ครับผม
วันนี้เขาทำอะไรเนี่ยไปดูนิดนึงลุงชัย
ครับผมใช่เนี่ยเขารู้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะเป็นธงเหรอครับ
ครับเป็นธงเพื่อ
เออ
เอาเสื่อมาทำเพื่อเป็นประโยชน์คือเอาไปนั่งเอาไปใช้อะไรได้
ครับตัวน้อยทำอะไรกับเขาเนี่ย
<laughs>
ได้ช่วยทำอะไรหรือเปล่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับ
นะฮะวันนี้สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับโอ้โหเราเห็นถึงความแบบร่วมไม้ร่วมมือเนาะความรักความสามัคคีของคนในพื้นที่
ครับ ครับผม
นะฮะเดี๋ยวหลังจากตรงนี้อันนี้คือถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วไหมครับ
ครับ ผมขอ ประชาสัมพันธ์
ได้เลยครับผม
จังหวัดพิจิตรเรานะครับถ้าหากว่าท่านใดที่ได้เห็นว่าเราถ่ายทอด
อืม อ่า
ให้ท่านได้เห็นใครอยากจะมาเที่ยวตำบลหนองสโหนก็เรียนเชิญนะครับมาวันนี้ก็ได้
อืม
วันที่ 19 เมษายนทุกปีเขาจะมีการยกธง
ครับ อ๋อ ครับผม
เพื่อร่วมมือร่วมใจกันสามัคคีให้บ้านเรา
ครับ คือแสดงว่าทุกๆวันที่ 19 เมษายนของทุกปี
ครับผม
เราก็จะมาร่วมด้วยช่วยกัน
แบบนี้
กับงานประเพณีแบบนี้ที่จริงในการเตรียมความพร้อมต้องพูดถึงเสื่อผืนนี้
ครับผม ครับผม
ที่เราเอามาทำเป็นธงเนี่ยลุงชัยคือจะต้องมีระยะเวลาประมาณเท่าไหร่เพื่อเตรียมความพร้อมหรือว่าเตรียมตัวก่อนที่จะถึงวันที่ 19อะครับ
คืออย่างนี้ครับผมเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องยกธง
ทุกวันที่ 19
ทุกวันที่ 19พอถึงเวลาแล้วใกล้สงกรานต์จะเริ่มเราก็ต้องเตรียมไว้แล้ว
สักประมาณวันที่ 12 13เราต้องเตรียมแล้วไหม
ครับ ครับ
อ๋อคือต้องมีการประดิษฐ์ประดอยแบบนี้เลยแล้วคอนเซปต์ล่ะครับแต่ละปีอะอย่างเนี้ยเขาทำเป็นเสื่อหมู่ที่2อะเขาทำแบบนี้ทุกปีไหม
ครับ ยังหมู่ที่สองเผื่อปีหน้าจะเอาผ้าก็ได้แล้วแต่ใครที่จะ
โอ้
เห็น ความสามัคคี
ครับผม
ลงความเห็นในกลุ่มเราเราจะเอาอะไรทำ
โอ้ ก็คือแล้วแต่ว่าเราอยากจะทำบุญกับวัด
ครับ ครับผมให้
ในเรื่องอะไรก็ได้
ครับให้มีประโยชน์ที่ใช้ได้อย่างเงี้ยประมาณนี้
ไฟหลอดไฟหลอดนีออนได้หมดเลยก็คือเอามาประดิษฐ์ประดอยตกแต่งอยู่ในธงนี่แหละ
ใช่ผม ได้ ได้ครับ
วันนี้20หมู่บ้านเราก็จะได้เห็นธงถึง20หมู่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
ถึงไหม
ก็ เห็นครับผมวันยกธงวันนี้แหละตอนบ่ายต้องเจอแน่นอน
เนาะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมแต่ว่าในจุดนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าหมู่บ้านอื่นๆเนี่ยเขาก็มีการร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้
แบบนี้ครับผม
อันนี้หมู่ที่2เป็นเสื่อหมู่อื่นๆเป็นไงบ้างครับ
แล้วแต่ครับมีเสื่อมีผ้ามีสารพัด
มีเสื่อมีผ้า หรือสารพัดเลยเดี๋ยววันนี้ได้เห็นกันอย่างแน่นอนคุณผู้ชมแต่ว่าเราเนี่ยยกตัวอย่างนั่นก็คือหมู่ที่2นะครับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากจุดนี้เดี๋ยวให้ลุงชัยพาไปพบกับนายกสักนิดหนึ่ง
ครับ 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 ครับผม
ไม่รู้ว่านายกแอบซ่อนตัวอยู่ในนี้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนกันนะครับไปพูดคุยกับนายกว่าปีนี้เนี่ยขบวนรูปแบบขบวนนะจะมีความน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวลุงชัยพาผมไปนะ
ครับ ครับผม ให้ ครับผมขอบคุณ
โอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราไปที่นั่นกันเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมครับมาอยู่กันที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนนะครับและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่นี่ด้วยนะฮะคลุกคลีกับงานประเพณีนี้มาเป็นอย่างดีครับเราอยู่กับนายกเริ่มชุ่มเย็นนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นายกครับด้านหลังนี่คือทีมงาน
ครับทีมงาน
หล่อเหลาทุกคน
ครับ
นะฮะคัดมาแล้วด้วย
ครับ
นายกครับเดี๋ยวต้องถามก่อนเลยเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้ไปที่หมู่ที่2 นะฮะเราก็ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือการประดิษฐ์ประดอย
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระเอกของงานด้วยนั่นก็คือธงที่จะยกกันในวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
พูดถึงงานประเพณีนี้สักนิดนึงเรามีการสืบสานแล้วก็ต่อยอดมันยังไงบ้างครับ
ก็แรกเริ่มที่มาอยู่ก็เห็นว่าบ้านนี้มาก่อนนี้ซึ่งเป็นตำบลนันปออยู่แล้วก็เขาก็ยกธงกันมา
ครับ
มี 2-3 หมู่
ครับ
แล้วก็มาแยกเป็นตำบลหนองสโหนซึ่ง ใน ทีแรกก็มีอยู่9หมู่
ครับผม
ซึ่งเป็นกำนันดอกดิน ผมก็อยู่หมู่ที่ 9บ้านตอลัง
ครับ
แล้วก็กำนันดอกดินก็ชักชวน ว่าให้ผู้ใหญ่แต่ละหมู่เนี่ย นำทำธงแต่ละหมู่นะมายกมารวมตัวยกกันเพื่อจะได้สามัคคี
ครับ ครับ
มี9หมู่ก็มายกกันมาก่อนนี่มันไม่เจริญเนาะ
ครับ
มันก็มีอีโก้งอีแตนก็ให้ชาวบ้านทำธงแล้วก็ใส่อีแตนกันมาพากันมาที่วัดใหญ่วัดหนองสโหน
ครับ ครับผม
ก็มายกก็สืบสานประเพณีเพื่อ อนุรักษ์ประเพณีให้มันอยู่คู่
ครับ
กับตำบลหนองสโหนของเรา
ครับผม
ทีนี้ก็ทำกันมาเรื่อยที่นี่ ทุกต่อมาก็มีความเจริญจาก9 หมู่ก็เป็น10หมู่11 12 13ถึงปัจจุบันนี้เป็น20หมู่
อืม อ๋อ 20 หมู่ครับคุณผู้ชมอันนี้ต้องถามนายกนิดนึงว่างานประเพณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายหรือเปล่าครับที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชนนะฮะ
ครับ ครับก็ทำให้กุศโลบายก็ให้ มีความสามัคคี
อืม
ก็คือกำนัน อดีตกำนันดอกดินนี่ก็ได้ก่อให้
อา
ทุกหมู่บ้านเนี่ยมีความสามัคคีต่อมาก็เปลี่ยนจากนั้นก็มาเป็นผมเป็นกำนันก็
ครับ อืม ก็ยังสืบสานกันอยู่อา
ชัก สืบสานกันอยู่มาแล้วก็มายกฐานะ นายกเรวัตก็ได้สนับสนุนโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้เจริญก้าวหน้าต่อไปเพื่อสืบสานประเพณีอนุรักษ์สืบสานประเพณีของตำบลหนองสโหนให้มันเจริญมากขึ้น
อืม ครับผม อา อืม ครับ
ให้คนใน อำเภอจังหวัดรู้จัก
อือฮึ
จนทุกวันนี้ทั้งทั่วประเทศเลยที่ได้รู้จักกันยกธงหนองสโหน
ครับ อา ครับผม
เรานะครับ
นายกครับพูดถึงในเรื่องของความตื่นตัวบ้างดีกว่าผมว่า20หมู่บ้านเนี่ยที่เขาก็มีการมารวมตัวกันนะฮะแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีแล้วก็ได้แสดงออกกันในครั้งนี้ด้วยเนี่ยความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนเป็นยังไงกันบ้างครับในพื้นที่
ก็รู้สึกจะตื่นตัวขึ้นทุกปีทุกปีทีแรกก็จะมากันไม่ค่อยมากนะแต่ละหมู่
อืม ครับผม
ทุกวันนี้นะเขาก็จะรอพอถึงวันที่19เนี่ยก็จะรวมตัวกันเพื่อจะมาดู
อา
ยกธงเลิกสงกรานต์ประเพณียกธงเลิกสงกรานต์ของวัดหนองสโหนตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเราเพื่อยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีอลังการ
ครับ อือฮึ ครับ อา
ขึ้นมาทุกปีทุกปีแล้วครับ
อัปเกรดตลอด
ครับ
นายกครับพูดถึงการอัปเกรดของขบวนเองด้วยเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนเองทุกๆปีก็มีการจัดแล้วก็มีกิมมิคที่แตกต่างกันออกไปปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วยังไงครับ
ปีนี้ก็แตกต่างจากปีที่แล้วก็สร้างขบวนให้ใหญ่ขึ้น
อา
แล้วก็ตกแต่งมีหลายๆอย่างที่มันดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
มีตกแต่งหลายอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
ก็จะผ่านำมี หลวงปู่คำและหลวงปู่สุขซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองสโหนกับวัดป่าพรหมวิหาร
อา ครับ ครับผม
ก็มาให้ชาวบ้านตำบลหนองสโหนเนี่ยได้ส่งน้ำมาเรื่อยตลอดทาง
อืม ครับ
ที่ผ่าตลาด้มาเนาะ
โอ ก็คือพอจัดริ้วขบวนเดินแห่กันมาทุกคนจะได้มีส่วนร่วม
ครับครับครับ
ในการเขาเรียกว่าอนุรักษ์ประเพณีนี้ส่งน้ำพระกันไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะได้เห็นนะฮะว่าความสวยงามในแต่ละปีเนี่ยทางนี้เขาก็เต็มที่กันทุกๆปีด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับ
อยากจะประชาสัมพันธ์อะไรให้กับคนที่กำลังดูเราอยู่ในตอนนี้ทั่วประเทศเลยให้เขาได้มาเที่ยวกันที่หนองสโหนหนองสโหนมีอะไรมากกว่างานประเพณีนี้บ้างครับนายกครับ
ครับก็หนึ่งก็หนองสโหนก็มีที่มีชาวคนตำบลหนองสโหนนี่ก็สามัคคีร่วมไม้ร่วมมือ
ครับ
รวมตัวกันจัดงานอยากให้ชาว ชาวจังหวัด หลาย ๆจังหวัด
อืมครับ
มาเที่ยวเพื่อจะได้รู้ว่าตำบลหนองสโหนของเราเนี่ยมันมีเหตุไอการยกธงเรื่องสงกรานต์เนี่ยมีเพียงแห่งเดียวที่เดียวที่ว่า
อา ครับ
ดัง
อืม
ระดับประเทศผมว่าเนี่ย
ก็ แวะเวียนกันมาเที่ยวที่นี่ได้นะที่จังหวัดพิจิตรของเรานะที่จริงมีงานประเพณีมากมายนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวันไหลที่ทับค้อ
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็ที่นี่นะเขาก็มีงานประเพณียกธงเลิกสงกรานต์ซึ่งต้องบอกว่าผมต้องยอมรับกับคุณผู้ชมเองด้วยว่านี่คือครั้งแรกที่ผมได้มาสัมผัสแล้วก็รู้สึกว่าความรักความสามัคคีของคนในพื้นที่คนในชุมชนเนี่ยโอ้โหมันเป็นพลังมากๆที่ทำให้เกิด
ครับ
Impact แล้วก็ภาพรวมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้วันนี้ต้องขอบคุณนายกมากๆเลยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วย
ครับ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  ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะไปที่วัดนะครับแล้วก็จะไปดูกันซิว่าก่อนที่จะมีงาน ประเพณีแล้วก็มีงานแห่ขบวนกันมาอย่างสวยงามเนี่ยเขาเตรียมตัวกันยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปพบกันที่วัดหนองสโหนกันเลยครับ เราพาคุณผู้ชมนะครับกลับมาที่วัดหนองสโหนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับลุงชัยมันคึกคักมากๆเลยนะ
ครับผม เริ่มต้นแล้ว
แล้ว มันเริ่มแล้วใช่ไหมฮะกับความสนุกสนานเสียงเพลงที่เกิดขึ้นแล้วก็ผู้คนที่ตอนนี้เนี่ยเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามา
ครับผม ครับผม
ทุกๆวันที่19ครับลุงชัยเขาที่วัดเนี่ยเขาจะมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างครับ
คือ แล้วแต่เนาะอย่างกับปีนี้ก็มีหลายๆปีก็ก่อกระดี เอ่อ
เกาะเจดีย์ไซน์
ครับผม
มีเกาะเจดีย์ไซน์ด้วย
เลยครับ
แล้วโรงทานต่างๆอ่ะผมเห็นคือมากันเยอะมาก
โรงทานต่างๆเขาสมัครมาเขาว่าเขา ร่วมมือนะครับร่วมจิตร่วมใจที่จะมาทำบุญ
อื ม ครับ
ให้กับแก่ผู้ที่มาในงานนี้
แสดงว่าเขาก็มีความศรัทธา
ครับครับ
ในวัดด้วยแล้วก็ในงานประเพณีนี้ด้วย
ครับ
คือนอกเหนือจากคนในพื้นที่มีพื้นที่อื่นๆมาด้วยไหมครับลุงชัย
มีครับต่างจังหวัดก็มี
โอ้ต่างจังหวัดก็มา
อย่างกำแพงเพชรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ใกล้เนาะเขาก็มา
โอ้โหน่ารักมากๆนะฮะเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ย
เขา จะมาดูและเขาจะมาดูเราว่าเราทำอะไรยังไงเนี่ยนะ
ครับผม
เขาก็
มีไหมที่เขามาซ้ำอย่างเช่นเขามาปีนี้แล้วปีต่อไปเขาก็มาอีกเรื่อย
บางคนเขาก็มาเป็นทุกปีนะครับ
ๆโอ้ก็ถือว่ามาทำบุญด้วยเนาะ
เขามาทำบุญด้วยมาสนุกสนาน
ครับผม
ปีนี้ก็มีรำวงย้อนยุคให้ 2 วง
ครับ อ๋อให้สองวงด้วยแสดงว่ากิจกรรมในช่วงค่ำคืนก็คือมีความสนุกสนานให้ด้วย
ครับผม ไม่เกิน4 ทุ่ม
ไม่เกิน4 ทุ่มนะคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยเขาจะแบบเฉลิมฉลองกันไม่ดึกมาก
ไม่ดึกมาก
ไม่ดึกมาก4 ทุ่มนี่คือจบเรียบร้อยแล้วก็คือมาเริ่มรำวงย้อนยุคกันสักประมาณ6
ครับ
โมงทุ่มหนึ่งก็เริ่มแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยลุงชัยเราจะเห็นเลยว่ามีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่คนในวัยที่แบบว่าเขาเข้าวัดทำบุญนะเด็กๆวัยรุ่นก็คือมากันเยอะมาก
ครับ วัยรุ่นก็มาเยอะมาก
ทำไมฮะเขาทำไมถึงมากับงานประเพณีที่เรามองว่าที่จริงแล้วมันก็ ส่วนใหญ่คนที่จะเข้าถึงก็ต้องมีอายุที่แบบเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เขามาเพื่อมาดูสืบสานว่าเราต่อไปเขาจะได้รับช่วงต่อไป
โหดีมากๆเลยตรงนี้ลุงชัยนะฮะเราจะเห็นเลยว่าความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนในพื้นที่คนในชุมชนและยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาทำบุญได้อยู่ใกล้ชิดกับวัดวาอารามด้วย
ครับผม ครับยัง
กิจกรรมตั้งแต่ในช่วงเช้าเขามีไหมลุงชัย
มีครับ ตักบาตรทำบุญตักบาตรทำบุญปกติ
ครับผม แสดงว่าตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่19คุณผู้ชมเนี่ยที่ดูอยู่มากันได้เลย
ตั้งแต่ เริ่มสงกรานต์มาเลย
ตั้งแต่13เลย
ครับผมทำบุญตลอด
ยาวมาจนถึงวันนี้
ที่วันที่ 19 วันที่ 20ก็จะทำบุญฉลองธงอีกสุดท้าย
และเดี๋ยวเราจะมาบอกเลิก อ๋อมีอีก
ครับผม
คุณผู้ชมอย่างนี้เขาจะมีวันยกธงเลิกสงกรานต์คือวันที่19นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมจะเริ่มต้นตั้งแต่วันสงกรานต์หรือก่อนสงกรานต์กันมาเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
12 13 14 15 16 17 18 19 หลังจาก7วันนี้หลังจาก19เสร็จปุ๊บวันที่20จะมีฉลองธงด้วย
7 วัน ครับทำบุญตลอด
ฉลองธงนี้คือก็จะมีแบบว่าพระมาทำพิธีถูกต้องไหมครับ
ครับพระทำพิธีบนศาลา
อยู่ในโบสถ์ตรงนี้เลยในศาลาตรงนี้
ครับผม
และเห็นบอกว่าของที่วัดสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็เอาเข้าวัดแต่สำหรับบางทีเนี่ยอาหารการกินก็มอบให้เด็กด้วยก็มี
ครับผม ครับ
โอ้ก็น่ารักมากๆเลย
ที่พวกประเภทที่ว่าเป็นมาม่าไวๆเราก็ให้เด็กเพื่อ
ให้เด็กๆไป ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกหลายต่อเลยเนาะลุงชัยเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณลุงชัยมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมกิจกรรมเดี๋ยวเราจะได้ไปดูขบวนที่ยิ่งใหญ่เลยซึ่งในปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นหลายหมู่บ้านที่บอกว่ามีถึง20หมู่บ้านด้วย
ครับผม ครับผม
แล้วก็จะได้เห็นนะฮะว่าความร่วมมือกันขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนนะครับมากับริ้วขบวนที่สวยงามจะเป็นอย่างไรกันบ้างไปพบกันเลยครับ
ครับ
สำหรับขบวนที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะครับก็แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีความสนุกสนานของคนในหมู่บ้านชุมชนนะครับรวมพลังใจพลังกายกันทั้ง 20 หมู่บ้านเลยทำให้งานประเพณีนี้นะครับมีการสืบสานและก็ต่อยอดกันมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน บรรยากาศของขบวนนะครับก็จะเต็มไปด้วยทั้งสองข้างทางนะครับที่เขาก็มีการเล่นน้ำสาดน้ำกันเพราะว่างานประเพณีนี้เป็นงานที่จะบอกแล้วว่าเราจะหยุดแล้วกับประเพณีสงกรานต์ที่เกิดขึ้นนะครับของปีแต่ละปีและหลังจากที่ทุกคนนะครับได้เดินทางเข้ามาอยู่ที่วัดเราก็จะเห็นถึงสีสันนะครับและก็ ความสนุกสนานมหรสพต่างๆซึ่งในปีที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะมีรำวงย้อนยุคที่เดินทางมาสร้างบรรยากาศกันด้วยและก็ความสวยงามของธงที่มีการยกขึ้นมานี่นะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์ของงานประเพณีนี้เลยกับงานยกธงเลิกสงกรานต์มาเที่ยวกันได้นะครับที่บ้านหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับและครั้งหน้านะครับรายการของเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ